โอเคสวัสดีนะครับผมหลังจากที่เราไถทางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมผมก็จะเอารถไถนะครับไปดึงรถดำที่มันติดอยู่ตรงนู้นนะท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่านะ เออโหบรรยากาศแบบ บรรยากาศแบบไม่น่านอนชิบหายเลยนะผมขายเรื่อยก่อนมันมันเวลากดแล้วมัน เอ่อกดเลื่อนแล้วมันรำคาญนะครับผม เออนะครับผม เอาเฮ้ยผมขายไปแล้วไม่ใช่เหรออ๋อมันต้องไม่ต้องไม่ต้องถือใช่ไหม เอ่อขายไปในราคาห้าร้อยอ่ะ ก็ถ้าคันนี้ดึงไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวผมจะเอารถคันนี้ไปแล้วกันนะเพราะว่ามีสลิงข้างหลังด้วยนะครับผมอ่ะใช้ไม่ได้เหรอ อะไร <laughs> ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้เชยอะไรวะท่านผู้ชมโอ้โห สลิงปลอมนะเนี่ยไม่ใช่สลิงแท้นะเนี่ย สลิงแกนหรือเปล่า ครับผมไป คืออุปกรณ์อะไรทุกอย่างมีอยู่นั่นนู่นนู่นอยู่แล้วนะครับโอเควันนี้อยู่กับผ่านห้าแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปมีโปรเจกต์มีโปรแกรมว่าเราจะต้องเอาไปไถนานะครับ ไปไถทำนาใหม่เพราะหน้าฝนแล้วนะครับ ฝนตกแล้ว ไปครับผม โอ้ทางแบบหนืดจัดเลยอะ ทางแบบหนืดจริงนะ โอ้ดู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 มันหมุนพวงอะไรดิคนดูว่ากี่รอบเนี่ย คนดูว่ากี่รอบเนี่ย หมุนเยอะจะหายแล้วเรามาดูตรงนี้นะเรามาดูตรงนี้ แงบแงบ หักแค่เนี้ย โอ้โห หือแม่งทางหนืดจริงว่ะ ทางแบบหนืดมากๆอ่ะท่านผู้ชม ไปตรงนี้เป็น งานวางท่อนะครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะระบายน้ำตรงนี้ออกนะครับเพราะว่า ตรงนี้มันเป็นภูเขา ไอ้ตรงนี้มันเป็นแบบแอ่งน้ำแล้วก็น้ำไหลลงจากภูเขานะครับ มานะครับเราเราก็ต้องระบายน้ำออกแล้วเราต้องมาขุดท่อตรงนี้นะครับทุกคน แล้วข้างล่างนี้ก็เป็นถนนด้วยนะมีถนนด้วยนะ ไหนวะเส้นไหนวะอ่าเนี่ยนี่ข้างในตรงนี้ก็มีถนนด้วย ที่เราจะต้องมาลอกมาทำอะไรอย่างนั้นนะครับผม อุ้ยมีดอกไม้ให้ด้วยว่ะ ที่เราจะต้องมาลอกนะครับถนนตรงนี้นะท่านผู้ชม งานเยอะจริงๆครับ กิจกรรมก็เยอะนะแบบนี้ดีจริง อ๋อเขาว่าอยู่ทำไมมันวิ่งไม่ออก ผมวางไอ้นี่ไง ตัวถ่วงนี่ไง <laughs> ถ่วงจริงๆ ตอนนี้ก็เวลาสี่โมงนะครับมันก็จะมืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนมันตกเนาะ ผมวิ่งเลยซอยว่ะ แม่มัวแต่ดูเวลา ไป ไปครับไป หนืดมากเลยมันหนืดจัดๆเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวมาดึงคันนี้นะครับทุกคน วันนี้มากับผานห้านะครับ ผานไถที่ไว้ไถหินนะครับเพราะว่าผมจะ มีโปรเจกต์ไปไถ ไปไถเป็นทำนานะครับทำเป็นนาปลูกข้าว ไม่รู้จะไถได้หรือเปล่านะ อ่าเดี๋ยวไปเอา เอ่อที่ดึงก่อนนะ ท่านผู้ชม ตรงนี้แม่งจะผ่านได้หรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวไปที่ดึงก่อน เอ่อ มันต้องถอดก่อนไหม ต้องถอดก่อนเนาะอ่ะ ถอดก็ถอดไป โอ้ยหนอจะยกได้ไหมเนาะ ฝนก็ตกอ่ะต้องใส่เสื้อกันฝนนะเปียกหมดแล้วนะครับผม น่าเอาชีวิตรอดไหมท่านผู้ชมเอ้า อะไรวะเนี่ยท่านผู้ชมมันมันมันต้องดึงดีๆเลยอะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ผมว่าเราต้องเอาผานมาถอดว่ะเฮ้ยมาต่อมันถอดต่อข้างหน้าอะไรปะวะ เฮ้ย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  อ๋อ นึกว่าจะหาย ถ้าไม่มีตัว ป้มนี่หายแล้วนะ มานี่มานี่มานี่ อือค่อยๆหมุนไปนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาตัวนี้มากัน หน่วงมากเลยอ่ะหน่วงชิบหายเลย หน่วงน่าจะเป็นที่รถคันนี้แหละมั้ง ว่าไฟมันเยอะนะครับหน่วงนะครับแต่ไม่ถึงกับกระตุกนะครับ แล้วฝนตกด้วยแหละมันก็เลยหน่วงเนาะ อ่าอยู่ละน่าจะดึงมาได้อยู่ อันนี้ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมเออ ผมว่าต้องเอาผานมาเอาผานมาเอาผานมาถอดไว้ข้างล่างก่อนมั้ง อันตรายจัดเลยว่ะ โอ้ไหวหรือเปล่าเนี่ยโอ้ย โอ้ยถอยก่อนถอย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  เอาเฮ้ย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  เอาพี่จะทำแบบนี้ดิ พี่ถอยก่อนลูกพี่ โอ้สภาพจะมาช่วยเขา เฮ้อสภาพจะมาช่วยเขา แล้วประเด็นคือมันฝนตกนะครับท่านผู้ชม โอ้โหสภาพพี่จะมาช่วยเขานะลูกพี่นะ อันนี้ไงนี่ไงขยับแล้วนี่ไง อ๋อขยับเดินหน้าได้ อ่า เดี๋ยวผมว่าผมขยับไป ตัวผ่านหลังช่วยดีกว่าเว้ย มึงเอ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยลูกพี่พี่จะมาช่วยเขานะเนี่ยลูกพี่พี่มึนอะไรของพี่เนี่ยเนี่ย โอ้โห เอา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  ช่วยรถไถก่อนแล้วกันนะ โอ้ คือผมจะเอาไอ้ตัวเนี่ย อ๋ออีบ้าเออ คือผมจะเอาไอ้ตัวถ่วงเนี่ยถ่วงจริงๆถ่วงจริงๆ แม่งถ่วง ถ่วงชิบหายเลย เฮ้ย ถอดไว้นี่ก่อนแล้วกันนะ คือผมจะเอาผ่านหลังนะไม่ใช่ผ่านหน้านะ มันสามารถยกได้ปะวะ สามารถยกได้ปะ ยกไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม โอ้โหยกไม่ได้เลยว่ะ อ่ะถ้างั้นผมก็จะเอ่อ ผมก็จะต้องเขาเรียกว่า ดึงดึงดึงแบบถอยหลังแล้วกันเนาะ ไม่รู้จะต่อได้หรือเปล่านะน่าจะได้อยู่มั้ง อ้าวอันนี้ก็ติดอีกโอ้ย นี่ขนาดไม่ทุลักทุเลชิบหายเลย ฝนแม่งก็มาตกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เมื่อไหร่จะหายวะฝนเนี่ยโอ้โห เมื่อไหร่จะหายวะฝนเนี่ยท่านผู้ชม โอ้โหเนินจัดชัด โอ้ไม่ขึ้นไม่ไหว แสดงว่ารถไถไปก็แรงนะเนี่ย โอเคต่อได้อยู่นะครับ โอเค ยังดีที่มันต่อได้นะครับ เออเราจะต้องดึงถอยหลังน่ะเนาะ วิ โอเค เอาแล้วนะ เอ้ยหนึ่งสองสาม เฮ้ยเฮ้ยระวังนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเหยียบเบรกไว้หน่อยเฮ้ยเหยียบเบรกไว้หน่อย หนึ่งสองสามเอ้ย โหนิ่งเปี้ยเลยท่านผู้ชม โหนิ่งเปี้ยเลยว่ะอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว โอ้ยเอ้ามีต้นไม้ด้วยเหรอโอ้โหเชี่ยนิ่งเปี้ย นิ่งเปี้ยเลยท่านผู้ชมเอาไงดีวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวลองลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ยังติดอยู่ยังติดอยู่ท่านผู้ชม อ่าดึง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 ช่วยกัน ดึงช่วยกันดึงช่วยกัน ช่วยหน่อยช่วยหน่อยหนึ่งสองครับ ยกเอ้ยเอ้ย เร่งหน่อยเร่งหน่อยเออเร่งหน่อย เร่งหน่อยเร่งน้อยเร่งน้อยเร่งน้อย โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอเคโอเคโอเคหลุดแล้วท่านผู้ชมหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว เกียร์หลุดแล้วนะหลุดแล้วหลุดแล้วตอนนี้หลุดแล้ว เฮ้ยหนึ่งสองสามโอ้ยโอ้ยติดหินอีก สวยสวยอันนี้สวยสวยจริง สวยจริงๆสวยจริงอุ้ยหลุดได้แล้วหลุดเลยหลุดหลุดหลุด โอเค โอเค ไหวครับไหว มา โอ้นี่ขนาดดันถอยหลังนะเนี่ย มาทีก็เอารถลงมาครับ ผมว่าไปติดข้างล่างแน่นอนครับ เฮ้ย โอ้ไฟ อาร์ จี บี น่าจะหายหมดอ่ะ เย่ เย่ค่อยค่อยๆมาค่อยๆมา โอ้ยหน้าหายหน้าหาย <laughs> โอ้ยหน้าหุ้งลงเลยอ่ะ โอ้โหตรงนี้น่าจะน่าจะ น่าจะไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม แล้วมันมาติดไอ้ตัวนี้ด้วยนะ ติดไอ้ตัวตัวถ่วงเนี่ย ตัวถ่วงน้ำหนักเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้เอาเป็นเดินหน้าแล้วกันเนาะ มืดจังวะเนาะมืดชิบหายเลยเนาะท่านผู้ชม โอ้โห มืดมากมืดมากแม่งหนาวก็หนาวฝนก็ตกโอ้โห เอาเฮ้ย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 อย่ามาติดตรงนี้ดิลุงพี่ โอ้โหอะไรวะเนี่ย พี่จะมาติดตรงนี้ไม่ได้นะลุงพี่นะ แล้วเขามึนอะไรของเขาเนี่ยท่านผู้ชม เอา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  เขามึนอะไรของเขาเนี่ย นี่ต้องเอาแมคโครมาช่วยจริงๆเหรอเนี่ยโอ้โห เอาท่านผู้ชมผมมันมันติดจริงๆนะเนี่ยเอานี่มาดิ นิวฮอลแลนด์มาช่วยดันดิ โอ้นิวฮอลแลนด์สภาพ นิวฮอลแลนด์ก็เอาตัวเองไปลาบไปกัน ไอ้มันจะต่อได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่ได้ ไม่ได้วะ ไม่ได้ก็ต้องดันเอาอะเอาอะ ดันเอาดันเอาท่านผู้ชม ฝนมันตกครับฝนมันตกครับต้องเห็นใจกันนะครับ ฝนตกฝนตกมันลื่นมันลื่น เฮ้ยไม่ได้เลยว่ะ โอ้ต้องให้ผมดันไปถึงไหนเนี่ยลูกพี่เอ้ย ไม่ได้เลยอ่ะ เอาต้องให้ผมดันมาถึงนี่ใช่ไหม พี่ถึงจะพอใจเนี่ย โอ้โหอะไรวะ มาอีกสักรอบท่านผู้ชม เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ย มันเป็นอะไรของมันน่ะท่านผู้ชม คนดูคิดว่าไหวไหม โอ้โหสภาพนี่ขนาดยังไม่ได้ดึงนะเนี่ย เฮ้ยเอ้ยเป็นพุ่งจ้วกเลยว่ะ เราพยายามเหยียบหินไว้นะครับ มันพุ่งปึ๊กไปเลยอ่ะ โอ้โห รถไถจมครับเอ้ยรถรถดำจมครับรถดำจม โอ้แย่จัดเลยวันนี้แย่สถานการณ์แบบ แย่จัดครับผมแย่อันนี้แย่จัดจัดครับฝนตกทั้งอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โห แย่ไปหมดแล้วนี่ เอาสลิงทำไมมันไม่ก่อให้วะเฮ้ย สลิงทำไมไม่ก่อเหรอเฮ้ยลูกพี่ หรือว่าผมก่อผิดทางวะ โอ้ผมเหนื่อยกับสลิงมากเลยอะสลิงทำไมไม่ก่อลูกพี่ ว่าผมก่อผิดทางวะท่านผู้ชม ไม่ใช่นะ แย่จัดเลย โอ้โหอันนี้ติดอีกแล้ว อ๋อ อ๋อรู้แล้วว่าทำไมมันถึงติดไอ้นี่ไอ้เนี่ยมันลงอ่ะ นี่ไงผมก่อถูกแล้วเมื่อกี้อ่ะ โอ้โหผมว่ารถไถไม่น่าไหวว่ะท่านผู้ชม สภาพเดินขนาดเดินไม่ยังยังไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวเอารถ เอาพวกหัวลงหัวลากมาลองดึงดูไหม เออ ไม่ไหวว่ะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวสิบแปดนาทีแล้วเดี๋ยวผมปิดไว้เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยววิดีโอหน้าค่อยว่ากันนะ ไม่ไหวว่ะแม่งฝนก็ตก ฝนก็ตกครับท่านผู้ชมมัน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 ไม่ไหวจริงๆครับท่านผู้ชม เดี๋ยววิดีโอหน้าพาไปไถนาครับเดี๋ยวอันนี้เอาไว้นี่ก่อน จมหนักจริงว่ะแล้วลอยรถบ้าอะไรมาอยู่บนนี้วะเนี่ย เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับโอ้ยตายแล้ว